คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับวันนี้ขอต้อนรับน้องโอโบธีรยานะครับสู่รายการรักเมืองไทยนะครับรายการที่จะเล่าเรื่องราวดีๆที่น่าภูมิใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแล้วก็เอ่อ inspiration อย่างตัวน้องโอโบเองนะครับวันนี้น้องโอโบในวัย สิบห้า ปีนะครับศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
เอ่อโรงเรียนไทยคริสเตียนค่ะ
ไทยคริสเตียนนะครับก็เอ่อนอกจากจะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์แล้วนะครับยังเป็นนักกีฬาขี่ม้าด้วยนะครับซึ่งก็ไปถึงแข่งขันระดับโลกเลยนะครับน้องโอโบเคยได้รางวัลจากการแข่งขันขี่ม้าหลายรายการนะครับรวมถึงรางวัลชนะเลิศ
อืม
President's Cup Pony Show Jumping Cat A นะครับความสูง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับก่อนอื่นต้องถามว่าความสนใจเหล่านี้เนี่ยเริ่มขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องขี่ม้าก่อนนะคะ
ครับ
จริงๆตอนแรกหนูไม่รู้เลยว่ามันมีกีฬานี้อยู่บนโลกค่ะ
อืม
แบบว่าแบบเราจะต้องนั่งอยู่บนหลังม้าแล้วเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเอ่อมีญาติอะค่ะเขาชวนไปขี่ม้าอยู่ที่หนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจไปลองดูค่ะก็คือตั้งแต่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบเราคลิกอะ
อืม ครับ อืม
อืมก็คือชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะก็เลยหลังจากครั้งแรกก็คือต่อเป็นคอร์สก็จะแบบ
อืม
ตอนนั้นที่หนูไปก็จะเป็นคอร์สแบบสิบครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้วพอก็พ่อกับแม่ก็พามาเรียนสิบครั้งแล้วหนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้าจบสิบครั้งแล้วเราคือขี่ม้าไม่ได้แล้วเหรอ
อืม
อืมก็เลยก็เลยบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออขี่ได้แต่พ่อพ่อพูดกับหนูว่าถ้าแต่ว่าถ้าอยากขี่จริงๆอะ ต้องทำให้ดี เพราะว่ามันก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ใช้ค่าใช้ใช้จ่ายสูงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ตอนนั้นกี่ขวบนะครับที่ที่เริ่มได้ลองได้ลองขี่ม้าครั้งแรก
หกขวบค่ะ
หกขวบ หกขวบ
ใช่
เข้าใจว่าจังตั้งแต่ หก ขวบก็คือมีการสั่งสมประสบการณ์ขี่ม้ามาตลอด เป็นเวลาถ้าตอนนี้ สิบห้า ปีก็ประมาณกี่ปีแล้ว
เกือบเกือบสิบปี
สิบเกือบ สิบ ปีเนาะซึ่งก็ก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์การขี่ม้าสูงมากนะครับแล้วแล้วและการแสดงล่ะครับการแสดง
อืม การแสดงก็ครั้งแรกที่ได้แสดงเลย ถ้าหนูจำไม่ผิดก็คือนานมากเลยค่ะ เป็นเด็กแบบห้าขวบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้ลองเล่นแล้วก็คือรู้สึกว่าชอบเหมือนกัน แล้วก็ได้เล่นมาเรื่อยๆอะค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้
ครับเรื่อง
ค่ะเรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็
ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับให้
เป็นเรื่องราวของไอ้ไข่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวละครสองตัวที่จะพาทุกคนได้ไปรู้จักกับไอ้ไข่พร้อมๆกัน
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับซึ่งเข้าใจว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือน้องโอโบได้ขี่ม้าด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
บทบาทเรื่องนี้เป็นยังไงครับทำไมถึงได้ขี่ม้า
เอ่อ บทบาทที่หนูได้รับเป็นไอ้เปียกนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนของไอ้ไข่
อืม
อืม แล้วก็เปียกจะมีนิสัยที่ เอ่อ ร่าเริงซนนะคะ แล้วก็มีความแบบอยากรู้ <laughs> อยากรู้อยากเห็น แล้วก็แบบช่วยเหลือเพื่อนด้วยตลอดนะคะแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงขี่ม้าก็ฝากไปดูด้วยนะคะใช่
อืม ครับ ติดตามในโรงภาพยนตร์ นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละว่าการขี่ม้าในเรื่องนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราถนัดไม่ไม่ได้ใช่เรื่องยากของเราเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เปียกค่ะ
โอเคทีนี้ก็อยากถามต่อว่าทำไมถึงเลือกขี่ม้าล่ะครับจากครั้งนั้นที่เราได้ลองแล้วเราคลิกกับมันเนี่ยทำไมตั้งแต่นั้นมาก็เป็นสิ่งที่ติดกับเราตลอดเป็นสิ่งที่เราอยากฝึกฝน
อืม
จนตอนนี้เราได้ไปแข่งระดับโลก
หลังจากนั้นใช่ไหมคะ คุณพ่อก็บอกว่า เอ่อ การขี่ม้ามันต้องมีการทดสอบว่า skill เราไปถึงขั้นไหนแล้วก็คือการแข่งใช่ไหมคะ
อืม
คุณพ่อก็เลยบอกว่างั้นต้องไปแข่งดู
ครับ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องได้ที่หนึ่ง แต่ว่าคุณพ่อก็ไม่คิดว่าแบบ ก็คือพูดเล่นๆว่าถ้าได้ที่หนึ่งเดี๋ยวคุณพ่อจะซื้ออานให้
อืม
ก็คือคิดว่าหนูอาจจะแบบไม่ได้ แล้ว แล้วตอนนั้นไปแข่งครั้งแรกค่ะ แล้วก็เหมือนแบบม้าก็ช่วยด้วย แล้วก็ได้ที่หนึ่งก็เลยแบบได้อานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วแล้วการฝึกฝนอะไรยังไงบ้างวเวลาต้องต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเวลาการแบบต้องแข่งครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็ ฝึกฝน
มัน train หนักไหมหรือว่ายังไง
เน้น ค่ะเน้นเป็นสม่ำเสมอก็คือชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ควรแบบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็คือแบบ maximum แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เน้นฝึกทุกวันฝึกเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องมีวันที่ให้ม้าพักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับซึ่งซึ่งม้าจะต้องพักอะไรยังไงนะครับก็
ใช่ เอ่อม้าหนูตอนเนี้ยค่ะก็หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะขี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุดแค่วันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผมเอ่อการขี่ม้าเนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง ในเรื่องของเชิงกายภาพ การฝึกฝนสมาธิด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือท่านั่งอะค่ะ
ครับ
ในการขี่ม้าคือเราต้องตัวตรงอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่มันจะสามารถ
อืม
control ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างที่สองเลยคือสติ <chuckles> ใช่ เราต้องมีสมาธิอยู่กับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนตัวแล้วหนูคิดว่ามันต้องมีไหวพริบที่ดีอยู่
อืม
ใช่ เพราะว่าอย่างของหนูหนูขี่ม้าประเภทกระโดดใช่ไหมคะ มันจะต้องมีการตัดสินใจ
อืม
ด้วยการดูจากสายตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะเลย
อืม ครับ ล่าสุดก็ที่เห็นอยู่ด้านด้านหลังนะครับ ก็คือ
ค่ะ
รายการ เมท นะครับ หรือ Mediterranean Equestrian Tour นะครับ อันนี้คือการแข่งขันที่ที่สเปนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับครับ
ได้ก็รายการนี้เลยเพิ่งกลับมาค่ะ ก็
อืม
ก็โค้ชที่เมืองไทยนะคะ ก็ส่งส่งหนูไปแข่งที่ต่างประเทศ แล้วก็ได้ไป
ครับ
train กับเอ่อโค้ชที่นู่นค่ะ เป็นคนญี่ปุ่นไทโซซุกิทานิค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ เขาก็ช่วยหนูมา เพราะว่าเราเคยเจอกันก่อนที่เมืองไทย แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่นู่นเลยค่ะ เขาก็ฝึกหนูมา เราไปซ้อมอยู่ประมาณสองเดือน แล้วก็
อืม
เดินทางมารายการนี้ค่ะตอนแล้วแต่ว่าตอนนั้นหนูไม่ได้บินไป
ครับ
หนูนั่งรถม้าไปค่ะ
นั่งรถม้า
ใช่ ก็คือแบบไปพร้อมกับม้าค่ะเพราะว่ามันเป็นรถบัสใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณแบบ
อืม
เอ่อ เป็นที่นั่งเราอยู่ได้เหมือนประมาณรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคอ๋อ
ข้างหน้า
โอเค โอเคครับ
ใช่ก็คือนั่งไปสามวันสองคืน
อา
ไปกับม้าแล้วก็ไปถึงที่นู่นแข่งพร้อมกันนะคะ
โอเค อืม
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่หนูแข่งที่ยุโรป
อืม
ใช่ แล้วหนูก็คือตื่นเต้นมากๆ ครั้งแรกที่แข่งคือตื่นเต้นแบบ ไม่ไหวเลยค่ะแล้วก็พอได้แข่งไปก็รู้สึกแบบโอเคขึ้น
อืม
เพราะว่ารายการนั้นแข่งสามอาทิตย์เลยค่ะ
อืม ก็คืออยู่ยาวสามอาทิตย์เลย
อืม อยู่ยาวสามอาทิตย์เลย
ครับ
เอ่อ อันนี้ที่ได้อะค่ะ เป็นรายการเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ความสูง
ครับ อืม
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูโดดความสูงเมตรยี่สิบ
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็แล้วก็ชนะมา
ชนะ
ใช่
ชนะเลิศเลย
ชนะเลยนะคะ <chuckles>
สุดยอด สุดยอดครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเคย อันนี้เมตรยี่สิบคือสูงที่สุดเนาะ ก่อนหน้านี้เข้าใจว่ามีอ่าเป็นเมตรสิบ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับในรายการ ซี เอส ไอ วัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนี้เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงรายการนี้
ซี เอส ไอ One Star ก็คืออยู่ที่ระดับความสูงเมตรสิบใช่ไหมคะจริงๆ
ครับ
ซี เอส ไอ One Star มันมันมีหลายระดับอะค่ะ ซี เอส ไอ ก็คือมี One Star Two Star ถึงถึง Five Star อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ใช่ ก็คือไล่ตามระดับความสูงถ้า Star เยอะก็คือสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ Five star นี่คือเท่าไหร่นะครับ
เมตรหกสิบค่ะ
เมตรหกสิบ อืมก็ตัวคน
ใช่
ตัวคนแบบผู้ใหญ่ได้เลย
แล้วแต่แต่ว่าถ้ามีเครื่องกว้างก็คือกว้างออกไปอีกเยอะเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราฝึกฝนต่อไปใช่ไหมครับเพื่อจะได้
ใช่ก็ต้องพัฒนาไปใช่ค่ะ
ครับ Five star นี่คือสุดแล้วหรือเปล่าหรือว่า
สุดแล้วค่ะ
ก็จะเป็น เมตรหกสิบเนาะ
อืม ใช่
คือที่สูงที่สุดใช่ไหมครับโอเค แล้วเอ่อเมื่อกี้เล่าว่าตอนที่ไปยุโรปไปที่สเปนก็ตอนแข่งก็มีความตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเรามีวิธีจัดการความตื่นเต้นนี้ยังไงเพราะว่า แบบการตื่นสนามมันเป็นเรื่องง่ายมากแต่ว่าการที่เราแบบตื่นเต้นแล้วเราสามารถควบคุมสติได้แล้วเราได้ชนะมามัน
ค่ะ
มันแสดงว่าเรามีแบบสติมีสมาธิที่ดีมากมีการเทรนที่ดีมาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะหนูคิดว่าเออตอนนั้นที่คือแบบเกือบจะสติแตกแล้วคือมันมีเวลาที่แบบสั้นมากที่เราจะสามารถแบบคุมมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องคิดว่าแบบเออเราทำได้นะเราแบบไม่ต้องกดดันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็แค่แบบตั้งใจขี่ไปก็พาเขาไปอะไรอย่างงี้อืม
ครับ แล้วเวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราใช้ม้าเรามีม้าประจำหรือเปล่าหรือว่าแบบ เราต้องเปลี่ยนม้าไปเรื่อยๆแล้วเราต้องทำความคุ้นเคยเคยชินกับกับม้าที่เรามานำมาใช้แข่งอะไรยังไง
ค่ะก็ตอนนี้หนูมีม้าของหนูที่ไทยอะค่ะสองตัว
อืม ครับ
ก็จะเป็นตัวหนึ่งเป็นตัวที่ใช้ขี่หลักที่ไทยเลยค่ะแต่ว่าที่ไปแข่งอันนี้เป็นหนูไม่ได้เอาม้าจากที่ไทยไปก็คือเป็นม้าของโค้ชค่ะ
อืม อ๋อครับซึ่งซึ่งก็คือเราก็
ใช่ ใช่ก็คือตอนที่ไปกันครั้งไปครั้งแรกก็คือไม่รู้จักกันมาก่อนเลยก็เลยต้องแบบไปทำความรู้จักกันแล้วก็
คลิก โอเค อืม
ขี่เขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากมากไหมครับการที่แบบจะต้องแบบทำความรู้จักกับม้าตัวใหม่ๆอะไรอย่างงี้
หนูคิดว่าไม่ยากนะคะเพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบด้วยชอบ
ครับ อืม
น้องม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่นกับเขาก็
อืมๆ ครับ
คุยกับเออนี่เรามาใหม่นะ <laughs>
เออ อะมาถึงเรื่องการแบ่งเวลาบ้างแน่นอนว่าเอ่อเราอยู่ในวัยที่กำลังสเรียนใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเรื่องของการเอ่อการ
อืม ค่ะ
juggle การการบริหารเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมีการแบ่งเวลายังไงบ้างครับแล้วก็ในการทำกิจกรรมแล้วเวลาในการเรียน
อืม เอ่อก่อนก่อนที่หนูจะขี่ม้าอะค่ะก็หนูเรียนก็ปกติเลยได้เกรดก็โอเคค่ะ
อืม
แล้วเหมือนพอเริ่มขี่ม้าเวลาที่เราจะต้องแบบโฟกัสในการเรียนมันน้อยลงเพราะว่า
อืม
ตอนช่วงหนูแข่งหนูก็ต้อง เอ่อลาเรียนทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามัน
อืม
ส่วนใหญ่จะแข่งแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องลาไปเลยแล้ว
ครับ
อ่า พ่อเอ่อคุณพ่อคุณแม่ก็บอกประมาณว่า เอ่อ ถ้าหนูอยากจะมีเวลาเพื่อไปซ้อมม้าทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยหนูต้อง ตั้งใจเรียนเพราะว่าถ้าหนูคะแนนไม่ดีหนูก็ต้องเรียนพิเศษใช่ไหมคะหนูก็จะไม่มีเวลาได้ขี่ม้า
อืม ใช่ อืม
ก็เหมือนเป็นแบบดีลกันอืมว่า
อืม
ถ้าจะขี่ม้าต้องเรียนให้ดีด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้อง ตั้งใจเรียน <chuckles> แล้วก็เพื่อที่หนูจะได้ไปขี่ม้าอะไรอย่างงี้
อืม ๆ ครับอืม
อืม
ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเกิดไม่เกิดจากความ การ support ของคุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว แต่จากที่ฟังมาโรงเรียนก็น่าจะเป็น supporter ที่ดี ให้เรา
ใช่
ทำแบบ be the best
ใช่
of both worlds ใช่ไหมครับ
เขาก็คือแบบไปทำหน้าที่ของหนูให้เต็มที่ค่ะ
อืมๆ
ใช่
ซึ่ง ซึ่งก็ ก็ถือเป็นเรื่องดี หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า น้องโอโบเนี่ยเคยร่วมงานกับกระทรวงการต่างประเทศมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็คือปี สองห้าหกสอง
ใช่
หรือ สองศูนย์หนึ่งเก้า ซึ่งก็คือประมาณ สาม ปีก่อน
อืม
ตอนนั้น สองศูนย์หนึ่งเก้า คือปีที่ไทยนะครับเป็นประธานอาเซียน แล้วก็หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับว่ามีวิดีโอคลิปที่เยาวชนมา เอ่อ ประชาสัมพันธ์การเป็นประธาน เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับของไทยในปีที่ไทยเป็นประธานอาเซียนนะครับ เพราะว่าเยาวชนเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศในอนาคต แล้วก็ ก็ ก็เหมือนกับ เอเปก ในปีนี้ที่เยาวชนก็คือเป็น
อืม
target แล้วก็คนทุกกลุ่มในไทยก็ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือว่าอายุไหนก็ได้รับการเชิญชวนมาเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพราะว่าเราก็เป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
ปีนั้น ปีนั้นคือได้มามีส่วนร่วมกับอาเซียนยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ เล่าประสบการณ์ครั้งนั้นให้ ให้ ให้พวกเราฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นเหมือนจะเป็น อ่า เป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าเชิญชวน
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำก็รู้สึกดีใจมากเลย ตอนแรกที่ได้รู้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พี่ๆทุกคนคือแบบน่ารักเป็นกันเองมาก ก็คือ
อืม
สนุกมากเลยค่ะตอนนั้นใช
ครับ ครับ ซึ่ง
่
ซึ่งก็เป็นวิดีโอที่ยังสามารถไปชมกันได้ใน ถ้าผมจำไม่ผิดคือ เอ็ม เอฟ เอ Channel นะครับ
<chuckles>
ก็ยังอยู่ <chuckles> นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เปิดไปตอนต้นว่าน้องก็คือถือว่าเป็นบุคคลที่น่าประทับใจคนหนึ่ง เป็นแรงบันดาลใจให้กับ เอ่อ คนรุ่นใหม่ๆด้วย อยากให้น้องโอโบเล่าต่อว่าเรามีความมุ่งมั่นยังไงที่พาเรามาสู่จุดนี้ครับ แล้วเราก็จะไปต่อในอนาคต
เอาจริงๆหนูไม่รู้หรอกค่ะว่า ถ้าถ้าญาติไม่ชวนมาขี่ม้าหรือว่าไม่ทำให้หนูรู้จักกีฬานี้หนูก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่หนูจะรู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรมันจะมาตอนไหนอะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เหมือนกับทุกๆคนเลยหนูคิดว่าอืมถึงว่ามันจะเร็วหรือว่ามันจะช้าหนูคิดว่ายังไงมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้อะค่ะว่าแบบความฝันของเราจริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วพอเรารู้แล้วหนูคิดว่ามันจะแบบคลิกแล้ว
อืม อืม
เราตั้งใจเรามุ่งมั่นแล้วมันจะพาเราไปได้เองอะค่ะ
อืม และสิ่งสำคัญก็คือเราก็ keep on going อะเนาะ
ใช่
เราก็ทำต่อไปให้สุด
ถึงมันจะแบบมีท้อบ้างหรืออะไรอย่างที่หนูขี่ม้าหนูก็เคยรู้สึกว่าแบบเออนี่หนูแบบทำอะไรอยู่มันแบบเออมันนานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็คือต้องก้าวข้ามผ่านมันมาให้ได้มันก็จะไม่มีฟีลที่เราจะคิดอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อืม อืม ๆ ๆ ครับ อยากให้เล่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งตอนที่เราท้อ ว่าเราเราได้ support กำลังใจหรืออะไรจากไหน เวลาแข่งขันหรือ train เนี่ยเรารู้สึกมีตอนไหนบ้างไหมที่เหมือนกับมันมันทรหดเหลือเกินหรือว่าแบบมัน push limit เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ หนูว่าส่วนตัวหนูอาจจะมีแรง push ที่แปลกนิดนึง
อืม
<chuckles> ค่ะ ก็มันมีหลายช่วงอยู่ค่ะ ก็ถ้าแบบเป็นช่วงที่แบบเด็กเด็กหน่อยก็คือตกม้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าแบบเออเหมือนแบบพอขึ้นม้าก็คือตกลงมาขึ้นแล้วก็ตกลงมา
ซึ่งตอนนั้นก็เรายังเป็น beginner อยู่ใช่ไหมฮะเพิ่งเริ่มฝึกอืม
ตลอด ใช่ ค่ะ ใช่แล้วหนูก็แบบ เออเคยตกมาแล้วก็เหมือนแบบม้าเข้ากำลังเข้าเครื่องแล้วมันก็จอดใช่ไหมมันหยุดอะค่ะแล้วหนูก็แบบตีลังกาม้วนลงมา
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วหนูก็แบบ
ครับ
เออหนูทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็ค่ะก็มีท้อตลอดเลยแล้วก็พอพอเราข้ามผ่านมันมาได้ก็มีอีกช่วงหนึ่งที่
อืม อืม
เวลาอันนี้เริ่มแข่งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขี่แล้วมันไม่ได้สักทีม้ามันไม่ฟังเราสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแรงกดดันที่พ่อก็จะดุ
อืม
<chuckles>
อืมอืมครับ
ใช่เขาก็จะดุใช่ไหมคะแล้วก็ <chuckles> ก็แปลกนิดนึงนะก็ดุแล้วเราก็แบบไม่อยากให้เขาดุแล้วก็เลยต้องขี่ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ครับขอถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขี่ม้าคือบางทีเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับจะมีการเอ่อเราบังคับม้ายังไงแบบ
อืม
in general อะไรอย่างเงี้ยครับว่ามีการเหมือนกับให้ม้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่า
ค่ะ ใช่
คือบางทีคือคือสำหรับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าม้ารู้ได้อะไรยังไงว่าต้องไปไหน
ได้ค่ะก็ที่การ action ของม้าการ move ทุกอย่างของม้ามาจากคนหมดเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่เวลาเราขึ้นมันขึ้นหลังม้าใช่ไหมก็คือเราจะค่อมไปที่ตัวเขาแล้วก็
อืม
เอ่อบีบน่องอะค่ะเพื่อที่จะให้แบบอยู่กับเขาแบบเขาจะได้รู้มันมันเหมือนเป็นสัญญาณที่ให้เขาเดินข้างหน้า
ครับ อืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นอนเลยว่าซ้ายขวาก็คือ control จากปากจาก
อ๋อจาก
มือเรา ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เขาก็จะรู้อะไรอย่างงี้
ครับ
ใช่
แล้วถ้าถอยหลังหยุดหรือว่า
ถ้าหยุดหยุดก็คือดึงใช้น้ำหนักตัวค่ะ
อ๋อใช้น้ำหนักตัวคือหมายถึงว่าดึงดึงเขาเรียกว่าใส่ใส่จูง
ใช่ ใช่ดึง เอ่อบังเหียน
บังเหียนอาครับก็คือดึงตรงบังเหียนแล้วก็แล้วก็หยุด
ค่ะใช่ อือฮึแล้วก็หยุดนั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฟัง
อืมสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความฝันหรือว่ามีความต้องการที่จะอ่ามุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน้องโอโบเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่เหล่านี้ได้ยังไงนะครับ
ก็แน่นอนเลยนะคะว่าเราต้อง มุ่งมั่นกับความฝันของเรา
ครับ
ค่ะ คิดอยู่ในหัวว่าความฝันของเราคืออะไร แล้วเราต้องพุ่งชนกับความฝันนั้นให้มันสำเร็จค่ะ หนูคิดว่าแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีท้อ
อืม อืม
มันต้องมีเหนื่อย มันแบบไม่อยากทำแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีจุดที่เราต้องก้าวผ่านมันออกมาให้ได้ แล้วคิดว่า อืม มันจะต้องมีแรงหลาย ๆ แรงเนาะค่ะ
อืม
แบบช่วยให้เราแบบผ่านมันไป แล้วเรามัน
ครับ
มันจะได้ค่ะ
อืม
มันต้องทุกอย่างช่วยด้วย
ใช่
หนูคิดว่า
ใช่ๆ จากเราคนเดียวก็ต้องมีแบบกำลังใจหรือว่า support จากหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ ที่ ที่ อ่า น้องโอโบได้ support ที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จากโรงเรียนด้วยที่แบบทำให้เราไปได้ไกลขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณน้องโอโบมาก ๆ เลยที่มาให้สัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
กับรายการรักเมืองไทยนะครับ ก็ เอ่อ ขอให้น้องๆ ขอให้น้องโอโบไปได้ไกล
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอให้ทำตามความฝันไปเรื่อยๆ ขอให้ไม่หยุดนะครับ
อืม
ขอให้ได้เป็นแชมป์โลกเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดุไหมก็ดุครับดุบ้างครับเพราะว่านักกีฬาต้อง
ครับ อืม
ต้องมีวินัยครับ การให้กำลังใจก็คือดุน้อยลงแค่นั้นเองครับ
<chuckles> โอเค
แล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วการดุจริงๆผมไม่ได้ดุเพื่อให้เขาทำให้ได้แค่ให้เขาดุเพื่อให้เขามีแนวทางที่สม่ำเสมอว่าการเดินทางของเขาเขาจะเดินแบบไหน
อืม
จะเดินไปในเส้นทางไหนเราแค่ตบให้เข้าทางตลอดเท่านั้นเองครับผมมองการเรียนก็สำคัญ
อืม
แต่กิจกรรมที่เขาเลือกในการเดินชีวิตของเขาเขามีผมมองในรูปแบบของการที่ถ้าเขาเลือกอะไรแล้วอันนั้นคือสำคัญกว่า
อืม ครับ
การเรียนสำคัญในระดับหนึ่งแต่ถ้าเด็กมีความสามารถมีความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักดนตรีให้เวลาเขาเรียนที่หกปีถึงเจ็ดปีถึงสิบปีแล้วก็หาประสบการณ์ที่เขาอยากจะทำและอาชีพที่เขาอยากจะเป็น
ครับ
ถ้าเจอเร็วเท่าไหร่ผมว่ามันก็จะประสบความสำเร็จเร็วเท่านั้นครับ
ครับ
ภูมิใจนะวันนี้คือเขาเป็นคนที่รักษาคำพูด
อืม
ว่าเขาอยากจะทำอะไร
อืม
ด้วยระยะเวลาจากคนอื่นอ่ะผมมองไม่รู้นะว่าคือการรักษาคำพูดในระยะสั้นๆแบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาทำการบ้านหรือว่าปีหน้าจะตั้งใจเรียนนี่ผมใช้เวลากันมาเกือบสิบปีที่เขาบอกเขาอยากจะเป็นแชมป์โลก
อืม
เขาฝึกทุกวันสิบปีกับจำนวนชั่วโมงกับความสำเร็จณวันนี้ดูแล้วมันเหมือน มันง่ายแต่จริงๆแล้วเขาเขาอยู่กับความลำบากมาตั้งแต่เริ่มเริ่มขี่ม้าครั้งแรก
อืม ครับ
การเริ่มขี่ม้าครั้งแรกลำบากคือไม่ใช่กีฬาคนรวยที่จะต้องมายืนรอม้าเขาต้องทำทุกอย่างเอง
อืม
ไม่ว่าจะจับม้าเองพาม้าเสร็จแล้วก็ต้องพาม้าไปอาบน้ำแต่งตัวม้าเองทำผมม้าก่อนแข่ง และสำคัญที่สุดต้องพาเหมือนพาม้าเข้าไปนอน
อืม ครับ
ก็ต้องทำทุกวิถีทางเหมือนกับเป็น groomer คนหนึ่งพฤติกรรมของนักกีฬาขี่ม้าระดับโลกที่เขาทำกัน สำหรับสำหรับเด็กยุคใหม่ที่ผมมองนะครับอย่าไปมองความสำเร็จที่ปลายทาง
อืม
ทุกวันนี้ผมมองทุกคนอาจจะมองความสำเร็จที่ปลายทางของรุ่นพี่หรือรุ่นก่อนหน้านี้ว่าเขาสำเร็จแล้วแล้วเราถึงจะเริ่มออกเดินทาง
อืม อืม
ผมอยากให้ทุกคนมองในรูปแบบว่าคนนี้กำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จและเป็นแนวทางที่คล้ายกันคุณเริ่มก้าวตั้งแต่วันนี้ได้ คุณจะไปพร้อมๆกันในวันที่เขาประสบความสำเร็จคุณก็จะใกล้ถึงความสำเร็จนั้นแต่ถ้าวันถ้ามันกลับกันนะครับรอให้เขาไปถึงความสำเร็จแล้วรอให้เขาหันมาบอกเราแล้วรอให้เราเริ่มก้าวเท้าเดินตามเขาไปเนี่ยระยะเวลามันยาวนานมากครับและช่วงนั้นเราจะหาคนที่เก่งและมีความสามารถทันกันและมาต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไม่ทัน
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นอยากจะฝากให้เด็กๆเริ่ม เริ่มมีฝัน
อืม
การที่มีฝันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องผิดครับการมีฝันและเดินตามฝันไปเนี่ย ผมว่าจะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตครับ
อืม